สวัสดีครับ เจอกันกับผมอีกแล้วนะนายแคชพุทธบุตรหนูอย่างนะครับแต่วันนี้จะมาแกะกล่องเจ้า Samsung Galaxy Note 8.0 นะครับ ก็เป็น Tablet ขนาด แปด นิ้วจากทาง Samsung ที่อยู่ใน Note Series นะครับ ก็จะมี Smart Pen มาให้ด้วยนะ ก็ว่ายังไงดี ก็เพิ่งได้มาวันนี้แหละ อย่างที่เห็นนะ คือกล่องก็ซิงๆครับ แกะเอาเครื่องออกมาแล้วนิดหน่อย ก็สเปคจากข้างหลังเลยก็เป็น Quad Core Processor นะ เป็น ซี พี ยู หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ RAM สอง กิกะไบต์ อื่นๆก็อย่างที่เห็นกล้อง ห้า ล้าน ด้านหลังกล้องหน้า หนึ่งจุดสาม ล้าน แบต สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์อื่นๆก็ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ แอล อี ดี มาให้ด้วยก็เป็น Smart Remote นะ ควบคุมนู่นควบคุมนี่ได้ ทีวีได้นะฮะ มาแกะกล่องกันนะ รุ่นนี้เป็น สิบหก กิกะไบต์ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ มีถุงจากข้างในมาด้วย อ่า แล้วนี่ก็คือ Samsung Easy Guide นะ เขาก็มีไกด์เล็กๆมาให้นะ เป็นภาษาไทย เปิดออกมา ฮึบ ฮะ ทำไมจอแตก ไม่ใช่ครับ อันนี้คือของเดิมที่พัง <laughs> ทำตก ของจริงอยู่นี่ นี่ของจริงอยู่นี่ครับ แกะมาแล้ว นะ ใส่เคสไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันทีหลังนะ พอดีผมไปซื้อที่ร้านแล้วก็ใช้ตั้งแต่ตรงนั้นเลยแหละ เพราะว่าไม่ไม่มีใช้นะครับ รีบใช้ เช็คโน่นเช็คนี่นะ สเปคก็อย่างที่เห็นนะ มี Multi Window จอก็เป็น แปด นิ้วนะฮะ สัดส่วน สิบหกต่อสิบ เป็น เอช ดี นะครับ มี S Pen แล้วก็มี S Note เป็นที่เป็นสูตรของเขามาให้นะ แล้วมี Quick Start Guide คู่มือการใช้งานเริ่มต้นแบบด่วน ก็มีทั้งไทยและอังกฤษนะครับ มี Wall Charger มาให้นะ ซึ่งก็เสียบกับสาย ยู เอส บี แยกออกมาอย่างนี้ ก็เป็น Data Link ในตัว แล้วก็สายชาร์จในตัวนะฮะ ตามนี้จิ้มปุ๊บเข้าไป อันนี้ก็หูฟังก็จะมียางมาให้ สองสาม แบบอยู่เทียบกับของเดิมตรงนี้ด้วยนะ ผมก็คงใช้แบบเดิมๆนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ เก็บก่อน มาดูตัวเครื่องครับ ใครเคยเห็นผมใช้แท็บ เจ็ดจุดเจ็ด อยู่ก็ตัวนี้จะหนากว่าเยอะเลยนะ ตัวที่ผมใช้อยู่ก่อนน่าจะบางมาก ขอแกะหน่อย อืม ผมชอบเคสมากเลยอะ สีเจ็บเลย แดงแป๊ดนะ เมื่อก่อนผมก็ใช้สีนี้แหละ แต่มันหาไม่ได้กับรุ่นอื่นนะฮะ มาเจอกับโน้ตอีกทีก็โอเคดี เครื่องผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ รีบแกะออกมารีบโทร รีบส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส อะไรพวกนี้นะ นี่แบตจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> นะ ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูทีหลังแล้วกัน นี่ดูข้างนอกรอบนอกกันไปก่อนนะ นี่ มีนู่นมีนี่มาให้กล้อง มีซีลหลังกล้องด้วยแกะออกเลยแล้วกัน ไม่ได้แกะ มีช่องใส่ไมโครซิมนะฮะ ซิมใหญ่ก็ต้องตัดก่อน แล้วก็ไมโคร เอส ดี ผมใส่ไปแล้ว SanDisk สามสิบสอง กิกะไบต์ ที่เหลือก็ เนี่ยมี Multi Window ให้ใช้ อืม เอาอะไรให้ดูเดี๋ยว <laughs> ก็ทั่วๆไปนะฮะ ประมาณนี้ ก็ทำงานแบบ Multi Window ได้ นี่คือเพิ่งเปิดมาครั้งแรกก็มีแนะนำนู่นแนะนำนี่เต็มไปหมด เดี๋ยวผมไปขอไปปรับแต่งก่อน เขาให้มาเป็น Android สี่จุดหนึ่ง นะฮะ ซึ่งตอนนี้มีอัปเดตออกมาแล้วจากทางศูนย์เป็น สี่จุดสอง นะ เดี๋ยวผู้ยี่ผู้ยำเสร็จจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ครับกับผมนายแคชพุทธบุญนุอย่าง สวัสดีครับ